อยู่กับผมเองอย่างเช่นเคย Aongche Channel วันนี้จะมาเล่นต่อสู้ให้นะครับ ต่อสู้ ต่อสู้ โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ ไปเตรียม เลือกตัวเสร็จไปเจอกันเลย ไปเข้าเกมกัน อู้ดูบอสสิ บอสเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปสองอาทิตย์สามอาทิตย์ วันนี้จะกลับมาถ่ายแล้วนะครับ ไปครับวันเลือกตัวไหนมาเลย ตอนที่ผมเล่นผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ ผมไปจ่ายอะไรคนนั้นว่ะ ไอ ไออะไรแอนอะไรอะ มันซ่านักไปด่าคนอื่นเขาเยอะ ใครที่รู้จักช่องนั้นดี ก็คนนั้นก็จะชอบช่องนั้นแหละ เพราะว่ารูปสวยจริง แต่มันไม่สมควรไงที่จะไปด่าคนอื่นเขา วันนี้จะสู้แบบไม่ต้องคิด เป็นไง ผลสรุป โง่ No ไม่ ไปต่อกันเลยนะครับ สู้แบบไม่คิด เอา เอาโง่เองครับ แทนที่จะโจมตีหนึ่งอ่ะ เสือเขี้ยวดาบใน Jurassic World Camp Cretaceous ซีซั่นสี่ สไปโดตัวใหม่ก็มีอะครับ โคตรเท่ ทีเล็กก็สมจริงยิ่งขึ้น ปริกปัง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  โหเอ้ย No อย่าบอกนะจะจบอีก No Help me Help me สองห้า รอดชัวร์รอดชัวร์ แตกไปซะ อ่าคือแล้วตัวนี้ผมยังไม่อยากผสม อ่า มันโจมตีมันด้วยท่ากวางตุ้ง เตะมาเลยลูกพ่อ โอ้ย ไม่พูดละ เจ็บคอ เป็นไง ตายไปซะเถอะไอ้นกกวางตุ้ง แต่ตอนไปโต้ต่อไปเลยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ไปกัน มาเลย อย่างแรกชาร์จไปก่อน เม่นเหมือนกันแท้ๆไม่เหมือนนี่หว่า ชาร์จแบบงงๆเล่นแบบงงๆอ๋อเจ็บคองั้นพูดปกติเลยนะครับ อันนี้คือศึกสุดท้ายที่จะเล่นแล้วนะครับ ไม่มีศึกอื่นแล้วนะ เดี๋ยวค่อยเล่นศึกอื่นทีหลัง มาต่อ อี พี อี พี หน้านะครับ หรือเล่นให้จบเลย Oh my god Oh my god เป็นอะไรที่อีพิกสุดๆเลย ไม่ No way แต่ไปตอนผมฆ่าได้ ฆ่าไม่ได้แล้วครับ สงสัยต้องเปลี่ยน ตอนนี้ต้องเซฟซะก่อน ตอนนี้อยู่ในวิกฤตไม่ดีแล้ว ตอนนี้ต้องชาร์จไว้ก่อนแล้วมันก็ นี้ไปก่อน เดี๋ยวตัดไปตอนผมตีตูดมันให้ได้เลยนะครับ ได้เวลาตีตูด มาแล้วงูจิกอะไรทั้ง ฆ่ามาเลย ฆ่า เลย โจมตีแบบโง่ๆอย่างเช่นเคยนะครับ อ่ายังไงผมก็ต้องชนะ ขอแค่สองแมตช์พอแล้วนะครับ วันนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ จะมาต่อกัน อี พี หน้านะครับ